บ้างคะ
ฮะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
โอ้ลืมไปแล้วมันนานเกินฮะเลย
ผมไปไหนเนี่ย
มันย้อนกลับไปเดือนหนึ่งก่อน
อ๋อเออ
เออแล้วมันจะค่อยๆมาแบบ
โอเคมาละครับผมก็ <laughs> ปกติครับปกติมากเลยแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้
อืม
อยู่ด้วยกันสองคนนะฮะแล้วก็ไปทานอะไรอร่อยๆกันครับ
อาของขวัญพิเศษมีไหมคะ
ไม่มีอะไรมากมายเลย อะไรนะ
ของขวัญพิเศษ
เออ ไม่มีเลยครับ
อา
แหวน
ทำไม
<laughs> ไม่มีเลย
ป่ะ
เออ
แหวนไม่ใช่
แหวนไม่ใช่
อืม
ไม่มีก็มีของขวัญแหละก็ทุกโอกาสก็ให้ของขวัญแหละครับแต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพราะว่าเราก็ ช่วงนี้ทำงานหนักจริงๆแล้วก็แค่
อืม
อา
มีเวลาให้กันนี่พอมากแล้วครับดี
ทาง
จริงๆอย่าง
มากแล้วครับ
นู้นเองเขาอืม
คู่เราเป็นคู่ที่หลายคนลุ้นว่าแบบเพราะมันสุกงอมแล้วความรักเนี้ยว่าแบบวันเลนไทน์มันจะแบบมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ่า อ๋อไม่มีฮะ
อ่า ไม่มี
อา
<laughs> ไม่มี
ทางนู้นเขาไม่ได้แบบอยากได้หรือว่าอะไรเป็นพิเศษเหรอคะ
เออเออเขาก็คงอยากอยู่ด้วยกันเท่านั้นเองครับเราผ่านมาหลายปีแล้วเนาะผมว่ามันก็ชุ่มฉ่ำไปมากๆแล้วล่ะ
อา อา
นะครับผมก็ กลับมาอยู่ในสถานะที่มัน stable มั่นคงอย่างนี้เรียบๆดีกว่า
อืม อ
อืม
เออ
าอยากอยู่ด้วยกันนี่หมายถึงแบบอยากใช้ชีวิตคู่หรือว่าไงคะ
อันนั้นอยากอยู่แล้วครับผม
อา
อันนั้นคืออนาคตอยู่แล้วครับ
อา
ฮะ
แต่นี่คือเขาอยากให้พาไปเที่ยวหรืออะไรพี่หมาก
พาไปวัดเมื่อไหร่ครับ
ไม่เหมือนแบบว่าอยากอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่อยากอยู่ด้วยกันแค่มีเวลาให้กันก็ดีมากแล้วจริงๆเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ถ่ายเร่งถ่ายละครมากเลยแล้วก็มีงานอย่างอื่นอีกนะฮะก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
อืม
อืม
เออใช่ใช่
อาแต่ความหวานคือไม่เคยลดเลย
เออระหว่างสองเราไม่เคยลดเลยฮะ
อา <chuckles>
จริงๆมีงอนงอนกันบ้างไหมคะเรื่องเวลาหรือเรื่องอะไรที่แบบไม่ค่อยมีให้กัน
โอ้ย ไม่มีเลยไม่มีเลยครับเขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ในจุดเดียวกันนะเนาะอ่ะใช่แต่ว่าเราก็ต่างคนต่างก็หาเวลาอุ้ยขอโทษครับต่างคนต่างหาเวลามาให้กันมันก็แค่นั้นมันก็พอใจมากๆแล้ว
อืม
มันเป็นการวางแผนอยู่แล้วไหมคะว่าแบบในปีหนึ่งเราต้องทำงานกันเท่านี้แล้วค่อยแบบใช้ชีวิตด้วยกันเท่านี้หรือว่ายังไงคะ
ก็มันก็เป็นแผนเล็กๆเองครับผมเราก็ plan กันว่าปีนี้เราจะไปไหนไปเที่ยวไหนบ้างเท่านั้นเองนอกนั้นเราก็นั่นแหละใส่เต็มที่กับการทำงานนะ
อืม อืม
เรามีเคล็ดลับยังไงแบบไม่มีงอนไม่มีทะเลาะกัน
อา
มันก็ไม่ใช่ไม่มี <laughs> มันก็มีแต่ว่ามันก็เราผ่านกันมาหมดแล้วอ่ะเรา
อา อืม
มันงอนกันไปหมดทุกเรื่องแล้วอะ
มันก็เลยเล็กๆไปเลย
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเล็กๆทั้งนั้นเลยครับมันเพราะฉะนั้นเรารับมือได้แล้วอ่ะ
อืม
เราก็จะไม่ทำให้เขางอนเขาก็จะไม่ทำให้เรางอนนะฮะแค่นั้นเอง
อา
เห็ นล่าสุดมีงอนกันเรื่องรถเราที่เสียบนทางด่วน ได้
อีกแล้วเหรอคะ
ยางแตกอ่ะ
อ๋อ
ที่เขารู้สึกว่าขายสักทีเถอะพี่หมากแล้วซื้อ
อีกแล้วเหรอคะพี่
ไม่
ใหม่
หมาก
<laughs> ยางแตกไม่อันนั้นรถใหม่แล้ว
อ่า
รถใหม่แต่ว่า
อ่า
อา
ซวยครับ
อ่า
ไปขับรถไปเหยียบ ไอ้ตะปุ่มขึ้นมา
เออ
อา
ครับผม หน้าร้านปะยางเลยผมไม่รู้เขาวางยาผมหรือเปล่าเนี่ย
อะฮะ
หน้าร้านปะยางเลยแตกตุ้มเอ้าร้านปะยางอยู่ทางซ้าย
อ่า
ไม่อันนี้คือรถใหม่
อา
รถใหม่ครับ
ที่ซื้อเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
อืม
เราอุตส่าห์ให้คิมนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถคนแรกแล้วนะฮะ
ใช่ฮะโคตรร้อนเลยครับโคตรร้อนเลยวันนั้นนะฮะก็ถือว่า
อา เพราะ
ฟาดเคราะห์ไปรถใหม่เนอะยังไงมันก็ต้องได้โดนแค่นี้มันก็โอเคแล้ว
อา
จริงๆเขามี complain เกี่ยวกับเรื่องรถนะเพราะว่าคู่รักคู่เราจะมีแต่เรื่องรถตามไปเหนือรถก็พัง
เขาบ่น
รถพัง
ต้องให้คิมเข็นอันนี้คิมอยาก
รอบนี้ก็บ่นว่ากระด้างกระด้างหน่อย <laughs> ก็เรามันสายลุยครับเราไม่ได้สายสบายนะ
เออ
เกิดได้เกิด
ฮะเราก็เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ชอบเขาก็มีรถที่สบายมากๆอยู่แล้วคันหนึ่งเราก็มีรถที่เอาไว้ไปลุยกันนะฮะ
อืม
อืม
อยากใช้ก็ใช้ขับไปลุยกันแค่นั้นเอง
แม้แต่คันนี้หลังจากยางแตกแล้วคือให้โชคเลย
ให้อ๋อ <laughs> เอารู้ดี
<chuckles>
ถูกหวยเลยฮะทะเบียนรถ
ถูกหวยแม่บ้านถูก
อ๋อ
อาเราไม่ซื้อ
เราไม่ได้ถูก
<laughs> เราก็ถูกครับ
อ
อ๋อถูก
ครับผม
า
ด้วย
ถูกด้วยถูกด้วยก็นั่นแหละนิดหน่อยฮะ
อ๋อ
ซื้อเพราะว่ายางแตกงี้เหรอคะ
อะไรครับ
ซื้อเพราะว่ายางแตกหรือว่าซื้อเพราะ
ซื้อเพราะว่ายางแตก
ซื้อรถ
รถใหม่
ซื้อเพราะรถซื้อเพราะรถใหม่ฮะ
อ๋อ
เขาบอกว่ารถใหม่จะให้โชค
ก็เลยตามทะเบียนรถหน่อย
อา
ใช่ใช่แต่ล่าสุดไม่ถูกนะล่าสุดโดนเขาบอกว่าราศีมีนนี่จะ
อา
อ่า
มีโชคเกี่ยวกับตัวเลข
อ่า
อา
ซื้อยับเลย
อา
แป๊ก
อาตอนนี้ถูกๆเยอะไหมคะ
<laughs> ครับ
ตอนถูกเยอะไหมฮะ
ตรวจก็ไม่เยอะไม่เยอะครับกรุบกริบกรุบกริบ
ถูกจริง
ฮะกรุบกริบ ก็ตื่นเต้นไงเราก็หาอะไรตื่นเต้นทำเวลาอยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วชวนแบบผู้กำกับชวนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เนี่ยอยู่เขาเฮ้ยมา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 อย่างเงี้ย เราก็ลุ้นเหมือนคนทั่วไปเหมือนคนทั่วไปเลย
คือเป็นเด็กต่างจังหวัด
อา
ฮะ
มีที่เด็ดไหมคะมีแบบว่าสารเสริมที่แบบเด็ด
ไม่มีครับผม
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
อยากรู้ไง
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ฮะ
เออ
อืม
อาจจะยัง
ใช่ให้หัวใจมันได้สูบฉีดหน่อย
อืม อันรู้สึก
ฮะ
พี่หมากอย่างอาทิตย์หน้าจะขึ้นเลข3แล้วแต่หลายคนบอกว่าหน้าเราเด็กลง
กับ อืม
เฮ้ย
เรื่อยๆเรารู้สึกยังไง
เรา
เออ
ตกใจมันก็เลขนี้แต่หน้าเราสวนทางกับอายุนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณครับ ดูแลตัวเองดีฮะ
อา
<laughs> มีคนดูแลดีด้วยฮะเอ้
เออ
ย ก็เราก็จริงๆนะเราก็ดูแลตัวเองดีขึ้นมากๆแหละจากเมื่อก่อนนะครับผมก็เราก็ใส่ใจในเรื่องนี้ก็อยากจะให้
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นของขวัญสำหรับ แฟนคลับหรือว่าใครก็ตามที่ดูผลงานเราอ่ะเขาก็คงอยากเห็นอะไรที่มันดูดีอ่ะนะเราก็อ่ะเป็นของขวัญให้เขาดีกว่า
อา อา
แต่หลายคนบอกว่าหน้าเราเด็กลงเรื่อยๆเรารู้สึกยังไง
ยังไม่ได้
จริงเหรอ
ใช่อย่างเมื่อกี้ในเรื่อง
จริง
ยัง
ก็ใส่แว่นก็ยังดูเด็กลง
ใช่
โอ้ยขอบคุณมากครับก็ เออ ยังไงดีอ่ะ ก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับ
อา
เออ
ขาสั้นตลอด
<laughs> เออก็ดีนะก็ดีถือว่าเราได้หลายลุคดีครับก็ถือว่าอยู่ในวัยที่กำลังก้ำกึ่งไง
อ่า
อืม
จะโตก็ได้จะเด็กก็ได้ก็
อืม
ถือว่าเป็นอย่างนั้นดีกว่า
อ่าเรามี plan ไหมคะวันเกิดอยากทำอะไร
อ่า
กลับบ้านครับไปขึ้นบ้านใหม่
อ่า
ที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
ต้องชวนไปอยู่แล้วล่ะเนาะ
แน่นอนฮะแน่นอนแน่นอน
คุณคิมเบอรี่
คือบ้านเสร็จหมดแล้วที่นั่น
ใช่ครับบ้านของคุณพ่อคุณแม่นะเราก็แบบ
อ่า
ไปฉลองหน่อยครับ
อืมเรียกว่า30ยังแจ๋วไหมคะ
30แจ๋วมาก
แต่ว่า
<laughs> เรียกว่าแจ๋วมากเลยล่ะครับผม
อ่า อืม
เออใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่า
อืม
อ๋อถือฤกษ์เดียวกันทำบุญ
ใช่ใช่
เห็นโพสต์แคปชั่น30 day to go นี่คืออะไรอะคะ
อันแน่30 day to go เนี่ย คือเรามีเป้าหมายจะทำอะไรบางอย่างนะครับผม
อืม
ทั้งคู่ทั้งสองคนแต่ว่าอีก30วันเดี๋ยวรู้กันนะฮะ
อ่า
ฮะ
ธุรกิจด้วยกันธุรกิจนะฮะ
ธุรกิจ
ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหรอกครับก็เป็นอะไร
อืม
challenge เราสองคนนั่นแหละที่แบบเออ เดี๋ยวรู้นะ
อ่
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร
า
รอลุ้นรอลุ้น
หรอกไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เรา challenge กันเอง
อ๋อ
อ่า
ครับครับ
อ่ะโอเค
อย่างล่าสุดเห็นคิมแบบนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
เป็นเขาป่วยหรือว่ายังไงครับที่นอนไม่หลับ
เอาเริ่มแก่แล้วแหละเนี่ย <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น คือเขาอยู่ดีก็นอนไม่หลับ
อืม
มาหลายคืนติดติดกันแล้วก็เราก็หาสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ เขาหลายอย่างอ่ะคิดมากหนึ่งหรือว่ากินวิตามินเยอะไป
อืม
สองวิตามินแบบบำรุงเยอะไงนึกออกไหม
อืม
ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามก็คือฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็ชอบกินกาแฟอะไรอย่างงี้ด้วยไงมันก็เลยเอ๊ะนึกไม่ออกเราก็พยายามหากันอยู่
อาการหนักขนาดไหนฮะ
อาการหนักคือเขาบอกว่า ตื่นขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ตื่นอะลุกขึ้นมาตี 4อย่างเงี้ย ใช่คือก่อนหน้านั้นอะไม่หลับเลยลุกขึ้นมาตี
อืม
4แล้วก็เอ๊ะยังไงดีเนี่ยต้องไปหาหมอแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยครับผมถ้าใครมีวิธีก็มาบอกก็ได้
ต้องมี check up นะ
อันนี้คือไปหาหมอ
นะครับเพราะว่า
อันนี้ไป check up มายัง
เรียบร้อย
ไปเช็คมาแล้วหมอก็บอกไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรใช่แต่ว่าพี่สาวอ่ะพี่สาวว่าพี่เคยเป็น
อืม
นอนไม่หลับเนี่ยเป็นเพราะ ฮอร์โมน
อืม
คนมีอายุมัน
ในช่วงวัย
ไม่ใช่มีอายุหรอกคน
คนมีอายุมีอายุอีกแล้ว
ที่โตขึ้น
อ่า
คนที่โตขึ้นเขาจะมีฮอร์โมนที่ทำให้เขานอนไม่หลับ
อ่
อ่า
อ่า
เรา
เรามีส่วน
า
เป็นห่วงขนาดไหนเป็นห่วงไงบ้าง
ช่วยไงบ้างจ๊ะ
เราไม่ได้ช่วยเลย <laughs> เราถ่ายละครหนักเหนื่อยมากเลยเนี่ย
อืม
ก็ช่วยรับฟังแล้วก็ช่วยก็ให้คิดนิดนึงว่า คุณกินอะไรไปบ้าง หรือว่าวันวันหนึ่ง หรือว่าไม่ได้ออกกำลังหรือเปล่าหรือว่าอะไรทำอย่างเงี้ยเราก็ช่วยคิดเหมือนกันเราก็ เปลี่ยนทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างครับผมใช่ใช่
อืม โอเค
โอ้ โอ้ ไม่ เออเหมือนไหมเหรอโอ้ก็ถือว่าดีใจนะอยู่ดีๆก็หน้าลูกครึ่งขึ้นมาทั้งๆที่เป็นไทยแท้เลย <laughs> ก็ดีไหมล่ะดีก็น่าจะดีแหละขอบคุณ
เพราะเนื้อคู่หน้าเหมือนกันไง
เนื้อคู่ใช่ไหม
มันเริ่มกลายแบบ
มันต้องใช่แหละมันต้องใช่แล้ว มันต้องใช่แล้ว
คนนั้นเหมือนเราเลย
<laughs>
คือหน้ากลายอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเนื้อคู่
หน้ากลายเอออยู่เออใช่เป็นวิวัฒนาการอะเนาะเออครับผม
ค่ะ ค่ะ